สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับและกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ เป็นพระบ้านๆพระเดิมๆครับอาจจะมีราคาหน่อยนะครับ เดี๋ยวแต่ผมรับประกันแท้ให้ครับ พบองค์แรกเลยครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองครับ แล้วพี่ดูเนื้อทองเหลืองครับแล้วหูในตัว คือโบราณแน่ครับ เป็นปี05ครับ พี่ดูเนื้อทองเหลืองอย่างนี้ครับแล้วความเก่าความแห้งครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับเป็นหูในตัวเลยนะครับ แล้วดูกระแสเนื้อ เนี่ยก็เชื่อมหูมาในตัวเลยครับ พี่ดูครับความเก่าความแห้งครับ พิมพ์ลายคมชัดนะครับ พี่ดูรอยตะไบก็เก่านะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี13ครับเนื้อสบู่เลือดครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูความเก่าครับ พี่ดูความเก่าครับ พระยังสวยวิ่งอยู่เลยนะครับพี่ลองพิมพ์เข้าไปหาดูครับเป็นปี13นะครับ พี่ดูพิมพ์คมชัดนะครับ เป็นเนื้อสบู่เลือดครับ แล้วพี่ดูความเก่าความแห้งครับ ดูตามซอกครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นลิงหลวงพ่อทองดีครับ หลวงพ่อทองดีใช่ครับพี่ลองพิมพ์เข้าไปหาดูเขาเล่นกันหลายตังค์นะ แล้วลิงตัวนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ พี่ดูเนื้อดูทองครับถ้าทองสีอย่างนี้คือเก่าแน่ครับ พี่ดูทองรอยย่นครับ เป็นลิงของหลวงพ่อทองดีนะครับพี่ลองพิมพ์เข้าหาดูใน YouTube ครับ แถวภาคกลางครับ พี่ดูลิงเก่านะครับ องค์นี้ขอ1,800ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดลอยองค์ เขาเรียกรุ่นลอยน้ำมาปี02ไหมครับ น่าจะนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อว่านนะครับดูความแห้งความเก่าครับ พี่ดูเนื้อครับดูความแห้งดูความเก่าครับ คือความเก่ามันทำกันไม่ได้ครับพี่ดูไขขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาจากในเนื้อครับ ถ้าคือธรรมชาติเนื้อว่านต้องเป็นไขขึ้นมาจากในเนื้ออย่างนี้นะครับ ผมก็เคยเจอนะครับที่โปะมา คือข้างนอกนี้ ไขมีแต่ข้างในคือเนื้อยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วก็พระแท้พระเก่านี่คือต้องดูเป็นธรรมชาติมีมิติ เหมือนกันทั้งองค์นะครับพี่ดู พี่ดูเนื้อ ดูได้ด้านก้นครับ เป็นปี02นะครับ พี่ลองพิมพ์มาก่อนก็ได้ เดี๋ยวหาผมโม้อีก สมมติเล่นพระเก๊คือเสียเวลาครับ <laughs> แล้วผมไม่ได้มีเวลามานั่งโม้ <laughs> นั่งเล่นพระเก๊อยู่นะครับ แล้วพี่ดูเนื้อ องค์นี้ขอ2,600ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด พิมพ์ชะลูดครับ2497ครับ แล้วพี่ดูปากครับ ดูปากครับ แล้วดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงครับ ดูไข่เนื้อว่านครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูปากตั้นนะครับ พี่ดูคราบความเก่าครับ เราเข้าอุดรูนะวันนี้ องค์นี้ พี่ดูเนื้อดูตาตาลึกนะครับ เป็นพิมพ์ชะลูดนะครับ องค์นี้ขอ3,500ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อโบ้ยมเหสวนครับเป็นเนื้อตะกัวนะครับ พี่ดูเนื้อตะกั่วยังขึ้นไข่อย่างนี้ คือถ้าตะกั่วใหม่คือมันจะวาวนะครับ ดูง่ายเลยพระเนื้อตะกั่วเนี่ยครับ ถ้าดำมืดก็ไม่ใช่นะครับคือออกจะสีเทาๆนะครับตะกั่วเก่าครับ แล้วพี่ดูขึ้นไข่ เป็นแม่มาเหสวนหลวงพ่อโบ้ยครับพี่ดูไข่ครับ ช่ออยู่นี่ครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับ พี่ดูเดี๋ยวผมจะเทียบเนื้อตะกั่วให้ดูนะครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน2องค์เลยครับ และนี่เป็น ของหลวงพ่อโบ้ยครับ พี่ดูครับอันนี้องค์กลางนี่คือตะกั่วนมครับ แล้วองค์นี้ตะกั่วเฉยๆครับ แล้วพี่ดูคนโซนนั้นไหมครับเนี่ยตะกั่วเก่ามันจะอยู่โซนนี้นะครับสมมุติถ้าตะกั่วใหม่ พี่ลองนึกถึง25พุทธ ไอ้25ศตวรรษอะไรนะครับ คือตะกั่วมันจะวาวเลยนะครับขนาดปี2500ครับ แล้วพี่ดูตะกั่วนี้ดูผิดกันเลยไหม ผมให้ดูทีละองค์ครับ คือหลวงพ่อแก้วองค์นี้ครับ เนื้อตะกั่วนี่คือต้องมีรอยหยอดหลังนะครับ แล้วพี่ดูรอยหยอดหลังครับ แล้วพี่ดูเนื้อตะกั่วความเก่าครับ แล้วพี่ดูตามซอกครับ แห้งนะครับ เนื้อตะกั่วนี่คือมีหลายโซนนะครับบางองค์ก็ ออกเทาๆมีแล้วขึ้นดำๆครับเป็นปานดำครับ นี่คือเนื้อตะกั่วเก่านะครับ พี่ดูครับ แล้วดูรอยหยอดหลังครับ เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ องค์นี้ขอ2,200ครับ แล้วอีกองค์ครับเป็นเนื้อตะกั่วมันครับแต่เป็นตะกั่วนมครับเป็นหลังแบบครับ พี่ดูนะครับ แล้วดูตามซอกไข่ครับ เป็นเนื้อตะกั่วนมนะครับ พี่ดูด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับ แล้วพี่ดูตามซอกความแห้งความเก่าครับ เนื้อตะกั่วนี่ผมว่าพระเนื้อตะกั่วนี่ดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าดูจากธรรมชาติครับ
ไม่มีไอ้ไม่มีน้ำเลยแห้งเลยเนาะ
พี่ดูไข่ครับแล้วขึ้นปานดำครับ หายากนะครับหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วเนี่ย พี่ลองพิมพ์หาดูใน Google ก็ได้ครับหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วครับ วัดเครือวันนะครับ นี่องค์นี้เป็นตะกั่วนมครับ แล้วองค์นี้เป็นตะกั่วธรรมดานะครับ อันนี้ก็ตะกั่วนะครับ พี่ดูความเก่าของตะกั่วครับ พี่ดูความแห้งความเก่าครับ แล้วรอยตะไบเก่าเลยนะครับ นั่นไงครับ แล้วดูไขตะกั่วขึ้นมา องค์นี้ขอ 2,500 ครับ แล้วก็ แป๊บนะครับ เป็น พระปิดตาวัดสะพานสูงครับ แต่องค์นี้ลงรักน้ำเกี้ยงนะครับ พี่ดูรักน้ำเกี้ยงครับ พี่ลองไปพิมพ์ดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นรักอย่างนี้คือ แท้นับหนึ่งเลยครับ พี่มาใน YouTube ครับเดี๋ยวหาผมหลอกอีก <laughs> แล้วพี่ดูมีรอยประกบชัดเจนนะครับ ด้านก้นครับ เป็น หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ แล้วพี่ดูคราบความเก่าด้านในครับ มวลสารครับ คือพระเก่าพระแท้คือถ้าเรารู้จักความเก่าถ้าเราดูความเก่าเป็นก็ดูง่ายเลยครับ พระเก่าพระใหม่คือเราแยกได้เองนะครับ องค์นี้ก็ 2,500 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ